มาอีกแล้วหนีมาอีกแล้วพี่น้องสบายดี FC ทุกคน และเช่นทนายใจ บักฮาม มึงจดไว้รายละเอียดนะฮาม มาแล้วเอ้ยมีเงินเลยสิค่ะทยอยไปจ่ายที่ละพันสองพันก็ว่าไป ตั้งแต่มือเส้นมือแรกยันมือนี่ยังบ่ได้จ่ายยายเขียวจ้ากีบพี่น้องเอ้ย มีแต่เส้นกับเส้น มายังลูกละ เดี๋ยวลองไปผ่อนอันนะลูกพอเห็นเรียกอยู่ก่อนคำโดยแพ้เออยุงกูอีกแล้ว ลูกก็ดิยุมห่าง จะออกมายังเฉพาะ เอาหมักแตงค่ะเมื่อวัดนำพี่น้องให้พยาภาพเอาหมักแตงค่ะเมื่อวัด ป่านยูกิซื้อ
นักกระสุนไม่ที่ลูกนะ เป็นนานะ
จักเส้นในนะ ป้าโถ สิมาน เห็ดเล็กอะไรนี่พี่น้องเทคานเลย พอยภาพวานเมื่อวานนี่เวียดมาเบิ่งพี่น้อง เวียดเทียนเข้าเจ้าเห็ดอันเฮือนหลังที่เขาไปเบิ่งแบบมาแหละ เจ้าของเฮือนเขาเจ้าบอก ก็เลยนำมาเบิ่ง ท่านอยากได้ล้านหนึ่งพี่น้องล้างตีนขึ้นอยู่ว่าซั่น บ่ล้านกี่พี่น้องล้านบาท โถ อยากได้ล้านบาทพี่น้องล้างตีนขึ้นอยู่
บ่ได้ทำไงนะ
เครื่องของอุปกรณ์ของเขาเจ้าเบิด เฮามีแต่ถาเบิ่งถาตีเอาว่าซั่น แล้วถ้าเกิดว่าพ่อใหญ่พามว่าเขาเจ้าว่า คันเฮาก่อแล้วอิหยังแล้วแล้วแบบว่าเหลือแต่หลังคาเหลือแต่จะบอกจับบัวเฮาอยากให้เขาเจ้ามาตกแต่งให้ก็ราคาหนึ่งอีกเพราะว่าเฮาเฮ็ดเฮาก่อเฮาหยังแล้วแล้วเนาะ เฮาก็บ่มีแล้วเงินล้านเนาะพี่น้องเฮาเว้าพื้นเว้าให้ฟังเวียดเขาเจ้ามาเบิ่งเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดให้เทือนเขาเจ้าก็สิว่ามีเงินนั่นแหละพี่น้อง <laughs> แต่ความเป็นจริงว่าพี่น้อง
ลูกตำเนี่ย
ทุกคนเฮ็ดนะใช่ว่าแบบว่ามันสิร่ำสิรวยเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเฮือนนะ แต่เฮาก็ พอมีทางหาพอมีนั่นนี่แล้วก็เฮ็ดไป
บอกว่าที่บ่ นะ มือโครงเล็กเนาะ พี่ขึ้นเลยเนี่ยพี่เอาบอกเนี่ย พี่ก็หกพี่หกพี่อยู่ ได้บ่
ก็คือเฮาเว้าหั้นแหละพี่น้อง ผู้อยู่เบื้องหลังเฮาก็แม่นป้ายุกิคือว่าหั้นแหละ จั่งได้ส่ำนี้ก็ดี คือแล้วนี่เป้าของงานแม่ใหญ่เขียวมานี่ก็ยังบ่ได้จ่ายจักชิ้นเลย สิคดเหล็กบ่พอมื้อนี้ พู้นแหละพี่น้องไม่ว่าเพิ่นว่าคันมีเงินก็เนาะ คันมีเงินก็ มันก็สิถ่อนสุดท้ายพู้นแหละพี่น้องถ่อนจับบอกจับบัวพู้นแหละกับแต่งเพดงเพดานพู้นแหละพี่น้อง ตัวนั้นอาจสิฮอดมือเวียดก็มีเด้อพี่น้อง เพอเขาเจ้าแต่งงามเด้พี่น้อง พวกเพดานพวกจับบอกจับบัวนี่ หลังคานี่ก็ ว่าเพิ่นว่าคันมีเงินนี่ก็บ่แน่พี่น้อง เพราะว่ามันหลังคามันก็ยากเติบเด้พี่น้องคันเฮ็ดเป็นแล้วก็เฮ็ดเองเนาะ ล้านหนึ่งล้างตีนขึ้นอยู่ แต่ว่าล้านหนึ่งนี่มีแต่อันน่ะซื้อได้พี่น้องแต่ว่าพื้นไผ่อยู่นำซุมเฮาแบบเอาไผ่เขาอะนะ ล้านหนึ่งนี่มีแต่เขาจะมาเฮ็ดให้ตกแต่งหั้นแหละพี่น้องเฮาบ่มักตัวใดมักไว้ได้ก็บอกเขาจะเอา เขาจะมาเมื่อวานนี่ว่าซั่นเฮาบ่อยู่เมื่อวานนี่ มีแต่พยพามอยู่ ก็สิค่อยก่อไปหั้นแหละพี่น้อง ตัวใดมัน เฮ็ดบ่เป็นแล้วก็จั่งว่าเนาะแต่เฮ็ดเป็นก็ค่อยเฮ็ดไปหั้นแหละ ห่านยายเขียวนี่ก็เป็นหมื่นกว่าบาทแล้วบ่นี่ บ่จ่าย ห่านแม่ยายเขียวเป็นหมื่นกว่าบาทแล้วบ่ หมื่นกว่าก็อย่าดอก
ฮะ
แล้วยังไปจ่ายทีหลัง
บอกแล้วใช่
ดอกมองหลอกรัก
ดักนะ
กลัวเลย มือ เอาเล็กอันนี้พ่อไปต่อกัน อ่อนมาจ้ะ
ก่อนล็อกตัดเอา
ป้าเถอะเนาะบอกว่าเงินล้านเนาะ เพื่อสิ ฮอดเนาะพ่อ คือธนตะวันเขาเจ้าเว้าน่ะ อันเขาเจ้าบ่ได้ทีเดียวพี่น้องเขาเจ้าก็เบิกหั้นเด้เบิกเอาเงินเฮานั่นแหละไปซื้อเครื่องซื้อของมาแล้วเขาเจ้ามาเฮ็ดในล้านหนึ่ง เบิกงวดละแสนสองแสน ซื้อเครื่องซื้อของ
มันดอกเห็ดแล้วนั่น
เออคันเอาเฮ็ดไปนำมันก็บ่ฮอดล้านแหละ พู้นแหละไปเอาถาบัตร มันจุกๆพู้นแหละ
เอาเอวมันออกเลยนี่950,000
คันก่อแอวแล้วนะ
950,000
คันก่อเฮือนแล้วเบิดเด้
พอเบิดแล้วก็รู้ลงมาอีก
เออสาพ่อมีเด้บัดนี้
สาบเขาจะสาบเองหมดเลย
คันแฉเขาแต่งบัวให้นะ
เขาสาบมาทางไหนวะ
เออ จะว่าก็เบียดทันใด
มันก็ลดลงอีกมา ว่าอย่างเขาเห็นจะข้านเทิงครับ
หลังคา
ล่างล่างล่าง
เฮ็ดหยังก็ต้องเบิ่งราคาก่อนได้พี่น้องเอ้ย ขนาดหมื่น หาย ขนาดหมื่นยังบ่ทันไปจ่ายแม่เขียวพี่น้องเอ้ยสิมาถามเรื่องล้านเว้าให้ฟังซื่อๆพี่น้องเว้าให้ฟังว่าเฮือนในราคาส่ำนี้เวียดเขาเจ้ามาถามมาเบิ่งให้หั้นนะพี่น้องความหมายหั้นนะพี่น้องที่ถ่ายและที่เว้านี่นะพี่น้อง พอเรื่องจ้างมันก็บ่มีดอกเนาะหากเว้า คือเว้าให้ฟังแบบว่าสร้างเวียดเขาจะมาเบิ่งหั้นนะพี่น้องบ้าน16ต้นจังซี่นะพี่น้องและทรงที่เฮาอยากได้น่ะ ในราคาอยู่ล้านหนึ่งล้างตีนขึ้นอยู่คันเฮาก่อเฮาอิหยัง ไปนำเฮาเทอันนั้นอันนี้เฮ็ดไปนำราคามันก็ลดลงลดลง มันก็ลดลงเรื่อยๆหั้นเด้พี่น้อง
แบบนี้ เอาน้ำห้องบ่ลูก
แต่เครื่องของอิหยังน่ะอยู่นำกระเจ้าเบิดเฮาน่ะถ้าแต่เบิ่งแต่ติเอาซื่อๆว่าบ่มักบ่อนใดก็ว่าซั่น เอาเลขยังคือเป็นจังซี่ ฮะ
เล็กปอก
เออ
ปอกครึ่งหมอแล้วบ้าน
เอาไปปอกหลุม
ปอกครึ่งเอาเล็ก พวกน้อย
มันก็ใหญ่เนาะพี่น้องมันบ่แม่นน้อยๆเฮ้ย คือคุมื้อนี้เต็กแล้วแบบเครื่องของอิหยังมันก็แพงหั้นเด้พี่น้อง เขาเจ้าก็
เรื่องไรมันจะต้องมารุดหายเลยได้เนี่ย
ฮะ
เล็กก็เลยเป็นปีที่ของลูกค้าที่หักหาง
เรามีแต่รุดแต่รุดน่ะสิบ่มาจ่ายกูจักเถื่อ <laughs> เอาไปยังดอกพี่น้อง
เล็กใหญ่ลายแล้วก็ที่หาวะ
เฮาสิคอยทยอยจ่ายเราเฮาได้เงิน
ฮะ
ใหญ่หนึ่งร้อย
ว่าที่หา
ร้อยหนึ่ง
101
รวมทั้งเบิดนี่จักพันเนี่ยเอามามื้อนี่นะ
4,000
4,000
4,500
4,500
เฮ้ยไม่จับ
4,500เสียกับปูนกับหมื่นกว่าบาทแล้ว หมื่นกว่าบาทเสียกับเล็กงวดก่อน <laughs>
มันมีโซ่
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเผื่อก่อแอลแล้วนี่ห้ามอย่าเคี้ยวยัน 3-4 หมื่นผู้อยู่
เอาหานี่หัว
เผื่อก่อแอลปะเมียนนี่นะ
3-4 หมื่นนะจ๊ะจะเบิ่งอยู่
กล้วยบ่
โอ้ย
สำหรับมันก่อแอลให้ไหน
นี่นะ ชื่อบล็อกนี่ก็หมื่นปลายแหละ
ค่อยๆไม้ถึงว่าเส้นห่านยายเขียว
ตัดเลยบ่
ขอยไม้ถึงซื้อเบิด
ไม่ได้ตอก
ไปซื้อเบิดไปรวมใส่กันจนเบิดจนเสียงทุกสิ่งทุกอย่างนะมันบ่เป็นแสนผู้บ่ เพื่อนผู้ใหญ่พามนี่เนาะผู้ ตึงๆกระปิดอันนั้นเจ้าขึ้นไปข้างเมื่อคืนนะพ่อ
งมหัววะ
สะพ่อเฮากายไปเห็นเฮือนก็จะเอาเห็นกระปิดงมเข้าปัดขึ้นไปงมเห็นยัง
เห็นบ่ทางได้ฝนตก
ยันผ้าผ่าบ่หรือจังได
กันไว้
เออ ความเสื่อนะพี่น้องเฉพาะเฮาเห็นแบบเฮากายไปหันไปหนีเห็นกระปิดงุ่มอยู่กกเสาเขาบ่จักเนาะซุเพิ่น เพิ่นมือยังเนาะจังเอากระปิดขึ้นไปงมไว้อยู่เสาหวายได้พี่น้องความบ่ฮู้นะ แต่แท้มันก็มี
พอ
เล่มีกลของมันเนาะเขาจะจังเอาขึ้นไปจะขึ้นไปโลเลเล่
เสียเส้น
คันแล้วเฮือนใหญ่เนี่ยกับพี่น้องคิดบ่มันสิสุดสำนีเฮือนน่ะมันบ่ได้สุดได้นี่ มันพยังมีต่อออกทางหลังอีกอยู่ได้ห่ะ ต่อออกห้องน้ำต่อเฮือนครัวอีกแล้วพ่ะว่า มันบ่ได้สุดได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดเฮือนน่ะ คันมันบ่มีเฮือนครัวแล้วมันบ่สุดจักเทื่อ บ่มีเฮือนครัวมีห้องน้ำในโตน่ะ ยังเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ตัดสั่นอยู่บ่
จับไปแล้ว
ตัดตะเว่มันนั่น
ตัวเองนะ
อ๋อ เออทำนั่นแหละเอากายอยู่โลดเว่มันน่ะ
นี่แหละ
เอาพี่น้องเอ้ยรอเบิ่งรอส้มไป ติดตามส้มตอนต่อไปพี่น้อง พอกันคลิปหนาสำหรับคลิปนี้ขอลาสำนี้พี่น้องเอ้ย